สวัสดีครับหยงกิ่มฟาร์มเมอร์ มื้อนี้สิมา ถ่ายอันนี้เบิ่ง เครื่องแกะเม็ดข้าวโพดโดยของถิ่มพ่อใหญ่หยงกิมเอาของถิ่มมาเฮ็ดนี่ อันนี้ลูกปืนที่เขาเสียแล้วเนาะลูกปืนที่เสียแล้วนี่ ลูกปืนเผาสองนิ้ว ลูกปืนเผาสองนิ้ว ก็มาดัดเด็ก เสื่อมขามันใส่ขาตั้งนี่ติดติดวงลูกปืนทั้งนอกนี่ติดวงลูกปืนทั้งนอกนี่ นี่ก็มาใส่ขั้นหมุนขั้นหมุนนี่ติดติดวงลูกปืนทั้งทั้งในที่มันหมุนได้นะนี่ ติดวงลูกปืนลูกปืนเขาทิมแล้วล่ะ ลูกปืนเขาทิมแล้วไปเก็บมาเฮ็ด อันนี้ก็ทิมแล้ว ท่อ พี วี ซี เก่า แต่ซื้อไม่ได้ตะปูเกียวในสิบดอก ก็เอาหยังซี่หมุนหมุนเข้าไปพ่อดมข้าวโพดนี่นะพ่อดมข้าวโพดนี่เอาห่างกันมาใส่สองแถวสลับกัน ห่างมาประมาณนิ้วหนึ่งนี่ ก็มา เอามือหมุน เก็บปอกข้าวโพดด้วยมือหมุนนะ ปอกข้าวโพดด้วยมือหมุน ปอกข้าวโพดด้วยมือหมุนนี่ เดี๋ยวจะเห็นให้เบิ่ง นี่ครับ แง่ข้าวโพดเข้าไปจังซี่ หมุนจาดจาดจาดเม็ดข้าวโพดก็จะแตกออกนะครับนี่ ลูกปืนเดี๋ยวก็ทีมแล้วเก็บมาเฮ็ดของทีมนี่ ใส่เวลาบุรุนก็แล้วไอ้ฝักหนึ่งแกอยู่เบิดมือได้เป็นตันมาได้นี่ นี่มันก็พ่วงออกพ่วงออก เอาของทีมแล้วมาเฮ็ดครับเอาของทีมแล้วมาเฮ็ด ได้ซื้อแต่ปูเกียวกับเหล็กขามันก็หาเหล็กเศษมาเฮ็ดนี่ห่านตั้งมัน หมุนมาทั้งนี้แล้วมันออกว่าแล้วก็อวยทั้งนี้มาใส่ว่าท่านนี่ อวยกลับข้าง นี่กลับข้าง กลับข้างหมุนมักเร็วก็หมุนเร็วมักซ่าก็หมุนซ่า มักเร็วก็หมุนเร็วมักซ่าก็หมุนซ่า ออกเบิดซูเม็ดนี่ครับออกเบิดซูเม็ดเลยต้องมือจักฝักเนาะ ต้องมือจักฝัก วิธีแกะข้าวโพดจากฝักโดยมือหมุน หรือเครื่องเฮ็ดขั้นหมุนเอานี่ละเฮ็ดขั้นหมุนเอา มือหนึ่งหย่อเข่ามือหนึ่งหมุน มือหนึ่งหย่อเข่ามือหนึ่งหมุน นี่ ออกเกี้ยงมิลิน เฮ็ดเด่นไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านเก็บข้าวโพดมาแล้วเอาไปเฮ็ดพันธุ์มันจังสินะครับ เอาไปเฮ็ดพันธุ์มัน ปอกข้าวโพดโดยมือหมุนขั้นหมุนของถิ่มแล้วเก็บมาเฮ็ด นี่เบิดแล้ว เอาเนาะครับเนาะเอาแบบนี้ละวิธีเฮ็ดวิธีตั้งนี่ลูกปืนเก่าแล้ว อันนี้เอานางทับสิลูกปืนเก่า แต่ว่าขาตั้งติดใส่วงนอกลูกปืน ตัวหมุนนี่ติดใส่วงในมันนี่ครับ ลูกปืนผ้าหมุนนี่ครับ อันนี้ของทิมหยงกิมเอาของทิมแล้วมาเฮ็ดครับ หยงกิม ของทิมแล้วมาเฮ็ดนี่ ซ้ำอีกนอกก็ตะปูเกียวหมุนเข้าไปมักขี่มันได้เอาขันขันเข้าไปจ่อมายากหรอกครับ อันนี้ก็ห่างกันประมาณนี้ล่ะนิ้วหนึ่ง ใส่สองแถวใส่ตะปู สิบสองดอกตะปูเกี่ยว ครับเข้าใจเนาะครับเนาะ เข้าใจเนาะ นี่หมุนเลยนี่บ่ต้องมีหยังเข้าใจเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณครับ ช่องหยงกิมขอขอบพระคุณ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่สวัสดีครับ